สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ต้อมโป่งลางนะครับวันนี้สิมาสอนดีดพิณนะครับมาแนะนำการดีดพิณ ลายเต้ยผสมใน EP ที่ 3 ซึ่งเป็นEP สุดท้ายของเต้ยผสมตอนจบนะครับซึ่งเขาก็เริ่มต้นมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับตั้งแต่เต้ยธรรมดา นะครับเต้ยธรรมดาเต้ยพม่าเต้ยโขงนะครับต่อไปเป็นเต้ยหัวโนนตาลนะครับ จบเลยเต้ยธรรมดานะครับ ซึ่งเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางการดีดพิณของ คุณพ่อบุญมา เขาวงนะครับซึ่งเพิ่นดีดไว้ม้วนหลายครับ ผมกะดีดบ้านได้เก่ง นะครับแต่ว่าก็ ลองแกะโน้ตออกมาให้ทุกท่านได้เรียนได้ศึกษาน้ำกันไปนะครับซึ่งก็เป็น น่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เริ่มเรียนใหม่ฝึกใหม่นะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องตั้งสายพิณก่อนนะครับสาย1นะครับเป็น E A สาย2เป็น A นะครับ ตามเป็น E ซึ่งตั้ง A minor นะครับมีลามีนะครับให้ได้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันให้มันตรงกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นี่ด้วยครับเด้อเพราะเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ รถวักแรกเต้ยหัวนนตาลนะครับเลทีฟาเลมีฟามีเลทีฟาเลมี นะครับ เลสาย2เลทีนะครับเลทีฟาเลมีฟาเลฟาฟามีเลทีฟาเลมี ใช้นิ้วก้อยก็ได้หรือนิ้วนางก็ได้นะครับแต่ว่าสาย1กับสาย2เนี่ยให้กดพร้อมกัน ควบไปเลยนะครับดีด2สาย นะครับ ทีครับฟ้าเนี่ย ให้กดไปเลยนะครับ นะครับ เลทีฟาเลมีฟามีเลทีฟาเลมี ต่อไป เล เลทีฟาเลมีลาฟาลาฟามีเลทีฟาเลมี เลทีฟาเลมีลาฟาลาฟามีเลนะครับลาฟาลาฟามีเลทีฟาเลมี นะครับ วรรคหนึ่งกับวรรคสองไม่นะครับ เลทีฟาเลมีฟามีเลทีฟาเลมี เลทีฟาเลมีลาฟาลาฟามีเลทีฟาเลมี ต่อไป ซอนลาซอนฟาซอนลาสองรอบนะครับ ซอนซอนลาซอนฟาฟาตัวนี้นะครับ ครับฟาชาร์ป ซอนลาซอนฟาซอนลา ซอนลาฟาซอนลา สองรอบนะครับ ต่อไปฟาลาฟาลาเลทีลาฟา ฟาลาฟาลา ลาเนี่ยให้ควบสายหนึ่งกับสายสองเลยนะครับ ฟาลาฟาลาเลทีลาฟา ฟาลาฟาลาเลทีลาฟา ต่อไป ลาที ลาทีเลมีเลทีเลลา ลาทีเลมีเลทีเลลา ต่อไปนะครับ ทีลาเลทีลาฟามีเล ทีลาเลทีลาฟามีเล ผมก็ท่องโน้ตไลน์ไอ้ทำนองเนี่ยแปลกๆนะครับว่าโน้ตไม่ค่อยคุ้นปานใด นะครับแต่ว่าสำเนียงอ่ะมันจำได้ ทีลาเลทีลาฟามีเลทีลาเลทีลาฟามีเล นะครับ ทีเลมีทีเลฟาเลฟา นะครับทีทีเลมีที เลฟาเลฟา นะครับ นะครับทีเรมีทีเรฟาเรฟา ลาฟาลาฟามีเรทีฟาเรมี ลาฟาลาฟามีเรที ลาฟาลาฟามีเรทีฟาเรมี นี่โน้ตมันจะกระตุกแน่นะครับ เอาใหม่นะครับท่อนนี้เนาะมองมันยากนี่มองนี้แหละครับมองที่มันยากที่สุด นะครับอื่นกับง่ายๆซอนลาฟาซอนลา ซอนลาซอนฟาซอนลาฟาลาฟาลาเลทีลาฟาลาทีเรมีเรทีเรลาทีลาลาทีลาฟามีเรทีเรมีทีเรฟาเรฟาลาฟามีเรทีฟาเรมี นะครับต่อไป นะครับตัวนี้มันจะกระตุกโน้ตแน่นิดนึงนะครับบางตัวนี้นะครับฟาลาทีเรลา นะครับมันจะเป็นควบจาก ฟาลา ฟาลาทีเรฟาลา ที เร ฟาแล้วก็กด นะครับไอลาไม่ต้องดีดนะครับ ฟา ฟาลานะครับฟาลาทีเรลา ฟาลาทีฟาลาทีเรฟาลา ฟาลาทีเรฟา นะครับแบบนี้นะครับฟาลาทีเรลาลาลา ทีเร นะครับฟาลาทีเรลาลาลาทีเร นะครับฟาลาทีเรฟาฟาลาทีเรลาลาลาทีเร ต่อไป ลาฟาลาฟามีเรทีฟาเรมี ลาฟาลาฟามีเรนะครับลาฟาลาฟามีเรทีฟาเรมี นะครับเรทีฟาเรมีฟามีเรทีฟาเรมี ฟามีเรทีฟาเรมี อันนี้จบละในเตยหัวน้ำตาลนะครับต่อไป ท่อนจะจบท่อนออกมันนะครับ ท่อนอันนี้เป็นเตยธรรมดานะครับโดมีโดเรมีลาซอนเมโดลาเรโด ดนมี ดน โดนเราก็ปล่อยสายเป็นดนนะครับดน ดนมีโดเรมีลาซอนมีเรโดลาเร ดนมีโดเรมีลาซอนมีเรโดลาเรโด นะครับดนมีโดเรมีลาซอนมีเรโดลาเรโด ต่อไป เลลาโดมีซอนลาโดโดเรมี เรสูงสายหนึ่งนะครับเลลาโดเลลาโดมีซอนลาโดโดเรมี เลลาโดมีซอนลาโดเลลาโดมีซอนลาโด โดเรมี ต่อไป โดโดเรมีซอนลาโดเรโดลามีซอน โดเรมีซอนลาโดเรโดลามีซอน โดเรมีซอนลาโดเรโดลามีซอน ตัวนี้นะครับ โดเรมีซอนลาโดเรมีซอนลาซอนลาเนี่ยให้ใช้นิ้วชี้เราเลื่อนมือมาออกนะครับ โดเรมีซอนลาโดเรโดลามีซอน นะครับ ต่อไป เลลาโดเรลาโดลาซอนมีซอน เลลา นะครับเลลาโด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  เลลาโดเลลาโดนะครับสายหนึ่งหมดเลยนะครับ เลลาโดเลลาโดลาซอนมีซอน เล เลลาโดเลลาโดลาซอนมีซอนนะครับ นะครับลาซอนมีซอน กดซอนนิ้วชี้แล้วก็นิ้วนางเกี่ยวสายตรงลานะครับ เลลาโดเลลาโดลาซอนมีซอน มีเลมีโดโดเลมีซอน นะครับมีเลควบสายเลมีเลมีโด โดกับควบสายโดนะครับ โดโดเรมีซอน มีซอนลาซอนมีเรซอนลาเรโด มีซอนลาซอน มีซอนลาซอน ดีดสายหนึ่งนะครับ ดีดก่อนแล้วค่อยกดทีหลังดีดทำแล้วก็กดจะเป็นซอนนะครับมีซอนลาซอนมีโดเรมีซอน นะครับ มีซอนลาซอนมีเรซอนลาเรโด มีซอนลาซอนมีเรซอนลาเรโด นะครับ ต่อไปลาซอนมีเรมีลาเรโดลาซอน ลาซอนมีเร ลาซอนมีเรมีลาเรโดซอน ต่อไปโดซอนมีเรมีลาโดเรโด นะครับโดโกนิ้วก้อยนะครับโดซอนมีเร โดซอนมีเรมีลาโดเรโด ลา นะครับจบแล้ว เต้ยผสม นะครับ แนวทางอีพอบุญมาเขาวงนะครับอาจสิบ่ถึงกับ 100% แต่ว่าอาจจะพอมีเค้าโครงในการเริ่มฝึกหัดใหม่สำหรับผู้ที่เริ่มเรียนพิณใหม่นะครับ เอาท่อนนี้ไหมเนาะพี่น้องเนาะท่อนเต้ยธรรมดาไหมท่อนจบไหมนะครับ ดนดนมีโดเรมีละซอนมีเลโดลาเรโด ดนมีโดเรมีละซอนมีเลโดลาเรโด เรเรลาโดมีซอนลาโดโดเรมี โดเรมีซลาโดเรมีซลาโดเรลามีซอน เรลาโดเรลาโดมีซอนมีซอนมีเรมีโดโดเรมี เรโดเรมีลาโดลาซอนมีเรมีลาเรโด มีเรมีลาโดเรโด เอาไหมเนาะพี่น้องเนาะเอาตั้งแต่แรกไหมนะครับ นะครับ ขอบคุณเลยครับสำหรับการติดตามคลิปนะครับ ฝากไว้น้ำนะครับร้านมูนมังอีสานนะครับ จำหน่ายเครื่องดนตรีอีสานในโคราชนะครับก็จะส่งทั่วประเทศนะครับอยากได้พิณอยากได้แคนอยากได้ซอ นะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งความเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ